เปิดจ้ะ
ไอ้พวกท่าโดดพวก หัวฟักทองมันไม่มีถาวรมันมีแต่เป็นวัน
หนีถาวรแต่กูได้ถาวรเนี่ย
หัวฟักทองไม่มีถาวร
หัวฟักทองมันในนี่ชั่วคราวมันมีบอกอยู่อะ
ไม่มีค้างคืน
มีแต่ค้างคาวเนี่ย
เฮียบินรอบบ้านเลย
เปิดกล่องเฮ้ย กูได้บ้างละ
ไม่ได้เฮียอะไร
เปิดกล่องเอากดเริ่มเลยเปิดกล่องเอากดเริ่มเลย
เอ้ยกูยังกำลังชมอยู่เลย Origin กูเพิ่งได้มาเฮียแม่งเอ้ย
ไม่ไม่ให้ดู
กูยังไม่ได้ใส่ skin มาเลย Origin กู เฮ้ย
ไอสัตว์ดีนะ
ทำละ มึงทำร้ายกูเกินไปปะเนี่ย
กูได้ธนูดีนะ ดีนะกูได้ธนูไอสัตว์กูกำลังจะดีใจเล้ย
โอ ยกูกำลังจะติดตั้งเลยเมื่อกี้กูกำลังชมเลย
ไม่ทันหรอกไอ้เหี้ย
โอ้ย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  แม่งไอ้กำแพงไฟวิ่งโดนแล้วแม่งจอฟ้าไปเลยอ่ะ
โดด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 
โดดโดดโดด
เอาเลิฟกูเหรอ
เอาเหรอ
ไอ้ไอ้เลิฟไม่โดดไอ้เหี้ยเลิฟหัวตี้
เลิฟไม่โดนไอ้สัตว์
มึงมากูมากูไปเอาน้ำกูไปเอาน้ำมากิน
มีคนลงมีคนลงมีคนลง
โอ้ลงเต็มเลยลงเต็มเลย
ลงข้างล่างก็ได้ข้างล่าง
ข้างล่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 าง
ไม่ไม่เอาตึกนี้คอสไม่เอาตึกนี้
อ้าวชิบหายกูลงมาแล้ว
กูไปกับสำรวยไง
เลยมาอีกเลยมาอีกนิดนึง
กูไปสำรวยสำรวยกูไป
อะไรใครเรียกชื่อกู
กูไปสำรวยกูไปสำรวย
โอ้ ไปละ
โอ้เจ็ด
กูไปแล้ว
โอ้ชิตมากเลย
มีคนตามหลังกูมาโอ้โห
โชคดี
เอือ
โอ้แล้วกับพี่
แม่
ไอ้สัตว์กูจะตาย
เกือบตายแล้วน่ะ
มึงตายนะอย่าเพิ่งตายก่อนรอเกิดก่อน
อีกสี่วิอีกสองวิกูมาแล้ว
โอ้แล้วตายหมดเลยอ่ะโอ้โห
หมดดีแล้วไม่มีอะไรเลยกูบอก
โอ้
เฝ้าไว้
ไอ้
เอาลง
นะเฝ้า
หน้า
มาข้างล่าง
ไว้นะ
หี มาดิไอ้สัตว์
เฮ้ย
มาดิมาดิแม่
เอา
นี่คืออะไรวะ
เพื่อเพื่อนทำได้ทุกอย่าง
ด้านล่างยังมีเสียงเสียงตีนอยู่เลยด้านล่าง
เออใจเย็นดิใจเย็นดิเพื่อน
เล่นเกมอะไร
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
เช่นเหรอ
กูตกใจว่าใครมา
เฮ้ยเหี้ยตกใจ ตกใจ
กูกูกูเอง
เฉย กูก็ตกใจด้วยดิ
ตกใจ
Reloading.
กูยิงพวกกันเองซะแล้ว
เออ
เออตังค์ไม่มี
ไม่นะกูก็ไม่มีตังกูศูนย์บาท
เอ้ยข้างหลังเนี่ย
ด้านบนโดนว่ะ
โอ้
ไปช่วยเพื่อนก่อนไหม
โอ้
มาช่วยกูได้หรือยัง
Loadout airdrop incoming.
โอ้ยคอสคอสได้ได้เลยคอสคอสได้ เออ
เพื่อนกูเหรอทำเพื่อนกูเหรอ
นี่มันไม่ตายวะ
Revival kit here.
ทำเพื่อนกูเหรอ
นี่แหละตัวมันฆ่ากูนี่หว่าตัวมันฆ่ากูกูจำได้
เกือบหลับแต่กลับมาได้เว้ย
เกือบเหมือนกันนี่เอ้ยลงมาแม่งไปหมดเลยนี่
แต่แล้วเหลือกูอยู่คนเดียวกูก็เหงาดิ
<laughs>
ไอ้คอสเหงาเลย
เนี่ย แล้วบอ
เหงา
เราต้องบอกว่าอะไร
กว่ากูห้ามตายเท่านั้นแหละไอ้สัตว์กูดูแบบโอ้โหเรียบร้อยเพื่อนกูไปหมดแล้ว
บอกว่าอะไรไอ้คอสมึงแข็งไว้
กูพูดเห็น
เฮ้ยเฮลเฮล
เวลาขึ้นไป
กูเห็นแม่งพูดบอกแข็งไว้แข็งไว้คือเหี้ยอะไรวะ เอากูดูเท่านั้นแหละไอ้สัตว์เอ้ย
เลิฟออกมา
ขึ้น ไปขึ้นไปขึ้นไปช่วยมัน
Revival kit here.
หมดตี้ไอ้สัตว์
เฮ้ย ใครมาเกะกะวะแทนลบหน่อยกูจะไปด้วยเออ
โอ้
จะไปด้วยไอ้สัตว์
แต่
ร้านค้าจ่าพี่มาแล้ว
เฮ้ยตังกูมีน้อยอ่ะ
เออ ผมหมดแล้วตังกูแม่งเลย
ไปหาตังค์
ไม่ถึงเกาะม่วงเลย
ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ
ไป
loadout ตรงนู้นอ่ะไปเอาได้นะถ้าใครแต่งปืนไว้แล้วไม่อยากซื้อเก็บ loadout ฟรีเอาก็ได้ กูต้องการ อาร์ พี จี
เอาไปแต่ลูกก่อนได้ไหม
กูมีแล้ว
Revival kit here.
เฮ้ยข้างล่างตัวนึง อยู่ตรงข้างล่างบ้านเราอะ
ข้างล่างบ้านเรา
ระว่างข้างล่างบ้านกู
และ
เรียกมันเอาป้อมปืน ยัดกูเหรอป้อม
<laughs>
ปืนเหรอไอ้กับปัญญาอ่อน
ที่นี่บราซิลไอ้สัตว์จำไว้
เกือบตายไอ้เหี้ย
แล้วทำไมมีมีคนปาระเบิดตรงนั้นอะ
ฮะ
เฮ้ย
แก๊สพิษป่ะ
ระวังนะ
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม ขอคนนึงขอคนนึงฝั่งตรงข้าม
อยู่ไหน
อยู่ตรงกูนี่แหละ
บนบ้านบนบ้านบนบ้าน
บนบ้านอยู่ข้างบน
บนบ้านเลย นี่ไงนี่ไง
ยัดเลยยัดเลย
แล้ว
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
นี่ลงมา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 แล้ว ยัดแม่ง
ยัดเลยยัดเลย ยัดแม่งเลย
มาทำไมมาทำไม
ลงมาทำนี่อะไร
Weapon here.
<laughs> มีอะไรหรือเปล่า
ลงมาทำนี่อะไร
โอ้เจ็บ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 ลืมดูไอ้เหี้ย
เฮ้ยพิษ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 
ตายใต้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย มันก็ป่า <laughs> ไปไปหาที่ไปหาที่ยึดดีกว่าปะ
โอ้ข้างหลังเพียบเลย
ไปหาที่ตั้งแคมป์ดีๆหาตั้งแคมป์ไปเฮ้ยบนบ้านบน
นอกวงข้างหลังเพียบเลย
เฮ้ยข้างหน้าสองตัวข้างหน้าสองตัว
บ้าน
ไปแล้วข้างหน้าสองตัวกูไปแล้ว
อือหือหือ เฮ้ยใคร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 
เออข้างบนข้างบน
เฮ้ยสวยขึ้นเลยขึ้นเลยได้เลยได้เลย
เออสวย
เพื่อนมันอยู่เยอะนะ
มามามา ต้องขึ้นไปได้แม่งแล้ว
กูปาระเบิดไปพิษไปสองอัน
กี่ตัวปะ โอ้ไม่ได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 ้
ไม่ทันแล้วไอ้สัส
ไม่ทันแล้วไม่ได้แล้วขึ้นแม่ง
ลงมา
ข้างในบ้าน
ไหนอะ
แล้วลงมาแล้ว
นั่นไง
Enemy hit.
ตามตามตาม ขึ้นแป๊บ
ไหนแม่งวะ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เจอละ
เฮ้ย อาร์ พี จี โอ้ย
เฮ้ยลงไปหาลงไปเมื่อกี้เลยลงไปเมื่อกี้เลย
เยี่ยม
นี่นี่นี่
Enemy spotted!
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เฮ้ยข้างบนหลังคาคนนึงข้างบนหลังคาคนนึง
Enemy spotted!
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า น็อกสอง
Target eliminated. Enemy spotted!
ต้องมีคนอยู่แถวนี้แน่เลยเพราะเพื่อนมันโดดลงมา
ไหนวะ หาตัวไม่เจอเลย
เฮ้ยแล้วกูโดดลงมาทำไมอ่ะ
วงบีบแล้ว
ข้างกูเลย
คอสมีคนแถวนี้เหรอ
เออ
ด้านล่างมีใต้ตีน
วงวงวง
นี่ไง
เออวงบีวงบี
Enemy hit!
สวยแทน
Reloading.
ไหนวะเอ๊ะ
หลังคาหลังคาตัวกูเลย เก็บ
Enemy spotted!
กูก็เจ็บ
น็อก
สวย
เจอข้างล่าง
นั่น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 ซ้ำเลย
เวง
สวย นี่จากฝั่งไหนวะ
แล้วมันอยู่ไหนอะ
หาตัว
<laughs>
<laughs> ลูกซองยัดเลยนี่หว่า
อย่าไปแย้มกับ อาร์ พี จี พี่เนาะ
นี่นี่ตัวนึง
<laughs> เอา
มึงหลบตรงไหนมึงก็โดนบอกเลย
อาร์พีจีเหรอวะ
เออข้างหลังกูข้างหลังกู
เดี๋ยวละ
ข้างบนเหรอ
ยิงใครไอ้สัตว์ยิงใครยิงใคร
มีตายยังวะตอนนั้นอะ
The safe zone is shifting.
ยู เอ วี
U A V support called in.
เฮ้ยอยู่ในตึก
ในตึกเราหมดเลยอะ
Loadout airdrop incoming.
ตึกนู้นตึกนู้น
อ้าว
ไปไหน
ตรงไหนอะ
ตรงหลังกล่องตรงหลังกล่องเจ็บมาก
กูคนนึง ไปใช้ตัวไหนบ้างวะ
ตายหนึ่ง
เหี้ยแม่งอยู่นอกวงหมดเลยแต่เดินร้านช้า
The safe zone.
ไม่นะค้าอยู่ในวงมีนึง
โดดลงมา
หลังหลังหลัง
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ บนหลังคาคนนึงบนหลังคาบนหลังคา
ก็แตก โอ้ยไม่ตาย ไม่แล้วนะ เจ็บเจ็บสวยน็อก
เก็บเลยแล้ว
อ้าวมันอยู่ข้างล่างแล้ว
ตัวนึงตายแล้วนะบนอ่ะ นอกบ้านคืออะไรวะน่ะมาอีกแล้ว
เร็วเร็วเข้าวงเร็ว
เจ็บเจ็บเจ็บตายตายตายสวย เข้าวง
ทางกู
ขอซูมจากระยะไกล
หลังหลังนี่นี่อยู่นี่
ในบ้านในบ้านเจอแล้ว เจ็บ น็อก
หลังตัวนึง ตรงไปเลิฟตรงเลิฟสวย
เฮ้ยเอาจานละ
<laughs>
<laughs> เอาว่ะเอาเรื่องว่ะเกือบหลับว่ะ เฮ้ย เฮ้ยชนะว่ะ
เกือบหลับแต่กลับมาได้
เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่อง
โดน อาร์ พี จี วัวไป ไม่กล้าไปไหนเลยดิ
อืม เจอหัวปีเข้าไป
เอ้ยสังหารตอนเรื่องแปดว่ะ
แม่ง แม่งหลบหลังกล่องยังไม่รอด
เฮ้ย
damage splash
ก็มันกว้างโน damage มันอะ <laughs>
ไม่มันหลบหลังกล่อง ยิงไปข้างหลังได้ไงกูไม่จำเป็นต้องวิ่งไปยิงมัน
อ๋อมันมัน splash ไปทางด้านหลังเลยทะลุเลยใช่ไหม
เออกูยิงอัดกล่องเลยอ่ะ
เอาว่ะ เอาเรื่องว่ะ
ยิงมันจัดเลย อาร์ พี จี แต่มัน reload ช้าไปหน่อย
เออช้าแล้วก็เล็งช้าด้วยนะ
ใครขึ้นไดแล้วไอ้เหี้ยได้ skin ถาวรไปคนละกระบอกไป
เอ้ย พี เก้าศูนย์
พีเก้าสิบ skin สวยอยู่นะ
สวยสวย
เออแต่ประเด็นคือกูได้แล้วไง
เย้
ไม่ไม่ไม่สามวัน
อ๋อ
โอ้ย
ได้อยู่
Satellite scan in progress.
มันน่าโดนด่านะ
อ้าวไอ้เหี้ยกูโอ้พ่อตาย
ได้อะไรได้ skin เหรอ
ได้ได้ตังค์อะไรกลับบ้านเก่าเหรอ
บ้านเรา
เฮ้ย
บ้านเราบ้านเราเว้ย
บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
บ้านเราบ้านเราไม่ใช่บ้านเก่าเว้ย
บ้านเราเว้ย บ้านกูไอ้เหี้ย
บ้านใครไม่รู้แต่ไม่ใช่
กูไม่ต้อนรับแขกบอกเลยออกไป
กูแล้วหนึ่งอะ ไม่ใช่บ้านกูแล้วล่ะ
ไม่น่าถึง
ไปแล้ว
ลงชั้นนี้ก็ได้วะ
ไม่ถึงก็ลงข้างล่างสิครับ
อ้าว ได้ เอ เค เหรอ
เอ้ยกูได้ เอ็ม เค ว่ะ
ตรงนี้ก็
กินด้วยดิกินด้วย
มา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 
จะพูดดิกูหิวข้าวไอ้มึงจะพูดดิกูหิวข้าวจริงนะเนี่ย
กูหิวตีนนะพวกแม่งอยู่ไหนหมดวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ
เย้
บนหลังคาไปเอาดิ
๊ะ
นั่นบ้านเราบ้านเรา
เย้โคตรตึงอ่ะพี่ชาย
ช่วงนี้ open house อยู่
เดี๋ยวเป็นเอา
ให้มาเล่นก่อน
ชายโคตรตึงเลย
เดี๋ยว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
มึงมี โอ๊ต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 
นิดเดียวแทนนิดเดียวแทนนิดเดียวแทนนิดเดียว
แขนสู้ๆ
เดี๋ยวตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไม่ชุบด้วย
สู้
ปล่อยแม่ง
เออปล่อยก็ปล่อยดีวะกูจะขึ้นค่าสินสอดมึงเฮีย
อ่ะ
อ้าวไอ้นี่ไม่ได้จะไปแต่งกับมึงเลยนะเอาจริง
ทำไมมึงทำไมมึงพูดงี้วะโอ๊ตมึงชอบไปแทนเหรอ
ๆเออเขินนะ
เขินตูดทำเลย
ไอ้เฮียแม่งก็ขนลุกเลยเฮีย
ไปกินข้าว
ปวดขี้เหรอ
แล้วมันจะคือทำเหี้ยอะไร
Emergency jab here.
ผมรู้ไหมปวดขี้
ไอ้แทนใครเป็นคนมาวะ
Heading to the target.
เออเห็นละ
ใครมาวะ ยังไง หลังเลยแทนหลังเลยหลังเลยเข้าไป นั่นไงนั่นน่ะ เฮ้ยไม่โดนหัวปะตามไปตามไปตามไป
อุ้ยขี้กูโดนสไนด์
ตรงไหนวะ
คอสเห็นปะ
ไม่รู้แต่กูเจ็บ
กูหา
ไม่เมื่อกี้มันโดนระเบิดคอส
กูเจอแล้ว
ฮะ เมื่อกี้โยนระเบิดเหรอ
นี่ไงมึงหนีไปไหนวะ
อืมมันโยนระเบิดดับไปแล้ว
มึงหนีไปไหนวะ แม่มึง ซิกแซกนักเหรอมึงอะฮะ
แล้วกูล้านด้วย แล้วกูล้านด้วยเก่าปะล่ะ
ใครแย่งตังกูวะ
เออไม่รู้
ไอ้เอ้ยวิ่งผ่านไม่เอาตังค์ไปด้วยว่ะ
อุ้ย ก็ต้องหาอีกคนละครึ่ง
กูไม่ได้สักบาทเลยเฮ้ยกู reload กระสุนอยู่
เอาหาไอ้นี่เนี่ย
คือคอสไม่แบ่งเพื่อนเลย กูได้เต็มมึงได้ศูนย์เนี่ยนะ
เขาเรียกว่าหา ไม่ได้ไม่ไม่ได้ขโมยอ่ะโอ๊ตผิดอะไรโอ๊ต
เอ้ย
โอ๊ตแค่แค่ขอยืมตังค์แค่นี้เอง
โหตังพันห้าเลยมั้งเมื่อกี้
ใช่พันห้า
โคตรเยอะเลยนะพันห้าน่ะ ไอเบียนเลย
ถือว่าช่วยๆกัน
ไปรับ quest
ช่วยๆกัน
ไม่ช่วยกูเลยไอ้โอ๊ตบอก
ไอทีช่วยๆกัน
ไอ้จอนฟ้ามึงทำอะไรอยู่เนี่ย
กูฟาร์มอยู่ไงตังกูสามหมื่นแล้วเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
เสียงปืนมาจากฝั่งไหนวะ
เอาตังค์ไปซื้อข้าวเลยไอ้เหี้ยแล้ว
แปะแปะอยู่เมื่อกี้
เอาชุดมาหาจุด
ดาดฟ้าตึกใหญ่มีมานะ
ตรงกูล่ะถ้างั้น
ใช่ดาดฟ้าหน้าดำด้วย
แล้วขวานฟ้าแบบ
อ๋ออ๋อขอโทษ
เย
ลงมาแล้ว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 เอาเลยตกบ้านแล้ว
้
เข้ามาด่วนเลยตะลือตกบ้าน
ในนี้มีว่ะ
มีอะไรตะเรือ
ไปละเลิฟข้างหน้ามึง
เฉย
เอ้ยใครเรียกเพื่อนเหรอ
เฮ้ย แทนไหวไม่ไหว แทนกำลังขึ้นไป
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ได้อยู่
ข้างบนสองแล้วข้างบนตรงนู้น
ไม่จำเป็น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 
โอเคโอเค
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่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 จำเป็นไม่จำเป็น
ตาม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 
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่จำเป็น
ตามสุดด้วยแล้วกูบอกให้ เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
อ่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไม่จำเป็น
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
หลังหลังหลัง
อะไรอะไรอะไร
โอ้ย เริ่มช่วยด้วยเริ่มช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยใกล้ๆผมยังยิงไม่
อะไรอะ
ด้านในด้านในด้านใน
โดนเลย
ด้านใน
เฮ้ยมันมืดไอ้เหี้ยไม่ทางไอ้คุยเอ้ย
ชิบหายแล้ว แทนมีตังค์ไหมน่ะ
แต่เพื่อน
ไอ้เหี้ยแม่งกลางไฟหาพ่อแม่งไอ้ลบ
แต่เพื่อน ทุกคนเชื่อกูดิ
เรียบร้อยไอ้แทนไอ้แทน
กูชุบ
ทันทัน ทันดีวะ
เฮ้ยกู
โอ้ยคอส
ทันอยู่
กูตาย
คือเอาคนที่ตังค์เยอะสุดกลับมาเอาคนที่ตังค์เยอะสุดกลับมา
ด้วยด้วยไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ใครวะ
ใครวะมึงเลยมึงเลย
เดี๋ยวหาที่แอบก่อนไอ้สัตว์
อย่าอย่าลงไปตรงนู้นนี่มันอยู่ตรงนู้นไอ้เหี้ย
อย่าอย่าอย่ามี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 
กลับมา
โอ้ไม่ชุบมั่วเลยด้วย
เฮ้ยเกิดไม่ได้แล้วเริ่มเกิดไม่ได้ กูไม่ได้กูซื้อไม่ได้
โกดังโกดังโกดัง
เกิดแล้ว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 เกิดหมดแล้วเกิดหมดแล้ว
โอเคโอเค
ลงโกดังแม่งเลย
ร้านค้าอยู่ตรงนี้นะร้านค้า
ลงโกดังเลยเฝ้าไว้เฝ้าไว้เฝ้าโกดังไว้
อยู่ข้างบนนะมันอยู่ข้างบน
เยอะปืนไม่มีไอ้สัส
เห็นอยู่
ไอ้บอลลูนบอลลูนบอลลูน
เนี่ยกูล่วงอีกแล้วโดนไรเฟิลสอง
เดี๋ยว
โอ้เพื่อนเพื่อนกูนอนไวจัง
เฮ้ย
ง่วง
เฮ้ย
กูจะมา airdrop
ไม่สบายเหรอพักผ่อนเยอะๆเด้อ
ลืม
เข้าใจแหละมันง่วงนะ
โอ้โหแม่งนอก
เอาตังค์ไม่พอไอ้เหี้ยเอ้ย
นอกเมืองอะไรวะน่ะเข้าไปฟาร์มใหม่ดีกว่า
เฮ้ยซื้อโอ้ยเหี้ยไม่มีใครซื้อกลับมาได้เลยตังค์ไม่มี
ไม่มีตังค์เลย
กูหมดตูดแล้วเพื่อน
ฟาร์มก่อน
โอ้ยโดนยิง
มาเดี๋ยวกูเข้าเว็บก่อนเดี๋ยวกูจะหาตังค์ก่อนมา
เอ้ยไม่ได้กูหาฟาร์มตังค์ไว้ก่อนน่ะ
โอ้
อื
ไอ้เหี้ย
ม เข้าหัวเลยสัตว์
โยมตะลุโดน
ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยคอส
เดี๋ยววะโอ้โหเหี้ยอยู่ไกลแล้ว
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
กูลังไปกูลังไป กูลังวิ่งให้เร็วที่สุด
มึงอยู่ในตึกมึงออกมาจากตึกมึงออกมาจากตึกก่อนกูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
กูมาแล้ว
กูลังวิ่งไปให้เร็วที่สุด
อืมโดนซ้ำ
โอ้
ผ่านป่ะ
ชุบแล้ว
โอ้ยมันอยู่ดาดฟ้า
เออดาดฟ้าแม่งมันเกาะเรียบร้อยไอ้แทน เราอยู่ชั้นล่างไปก่อนแล้วกันนะ
แทนเยอะ แทนไม่สบายเยอะแทนต้องพักผ่อนเยอะๆเด้อ
ตังค์หมดแล้วนะ
กูลงกับใครค่อยปลอดภัยเนี่ย
ทำไมลูกซองกูกลายเป็นสีเนี่ย
นี่แล้วบนอาคารนี่มี
ลูกซองกูหายไปไหนอ่ะ
โคตรเยอะบนอาคารอ่ะหนึ่งตี้อ่ะกูบอกเขานี่แหละ
โอ้โห เอาไปแดกไอ้สัตว์
แม่งเอ้ยมันชุบกันมันเลยอ่ะไม่ได้เอาตัว air strike มาด้วยนะ
อุ้ย
เฮ้ยระวังหัวแทนระวังหัว
เชี่ยเฮ้ยเกาะพัง
ระวังหัว
ปืนกูยังไม่มีสักกระบอกเลย
อุ้ยกูโดนโดน โอ
หาปืนก่อน
้ หน้าร้านหน้าร้านมีมีลูกซอง
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่เลย
ขวามีขวามี
เฮียคอส
อย่านะ เฮ้ย
โอ้ยยังไม่พอ
ตามตามตาม ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบอีกยี่สิบเอง
The safe zone is shifting.
ใช่ไหนวะ
ไปนู่นไปไปฝั่งหลังไปข้างหลัง
เฮ้ยแม่งติดน้ำแข็งใครไม่ติดน้ำแข็งวะ
เอื้อกูโดนอะไรอีกเนี่ย
แม่งเอ้ย
อีกตีหนึ่ง
ซิกแซกดีนะมึงเนี่ย
ตีหนึ่งวิ่งมา
ตายแล้วตายแล้ว
เออ ซิกแซก
ไอ้เหี้ยมันตายแล้วไอ้สัตว์จะไป
มีคนมา มีคนมา
คุยแล้ว
เฮ้ยกูเกิดอยู่ ลงไหนปลอดภัยสุดวะ
ไม่มีอะไรเหี้ยวงสุดท้ายแล้ว
ฝั่งซ้ายมีคนโกดังก็มี
รู้เลย กูหาให้ไหนสงบสงบได้บ้างไหมเนี่ย
นอนบ้านเลย
Weapon here.
ตังก็ยังน้อยอยู่
เนี่ยมึงไม่ปั่นสล็อตเนี่ย
โอ้ โอเคกูรอกดตามใหม่ละ
เฮ้ย
มึงหาที่แอบอะรอเกิดอะสิบกว่าวิอะ
จ้าเอ๋
เออแอบตรงนั้นแอบตรงนั้น
ถามอยู่แทนเกิดแล้ว
เฮ้ยมึงเห็นมั้ยน่ะ
แต่กู
เห็น
แต่กูไม่มีทาง
จุๆไปดิ
ข้างบนนั่นน่ะข้างบนนั่นน่ะซ้ายอ่ะ
มึงก็หลบไปสิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหชีวิตกู
บนหลังคาคนหนึ่งบนหลังคาคนหนึ่ง
คอร์สเอา
โอ้
โอ้โหแล้วก็ลงมา
sniper ยัดแม่
โอ้โห้
โอ ย sniper แล้วมึงระวังไว้ด้วยกูบอกเลย sniper ไอ้น้อง อื
พ่อมึงไงเหี้ย
อ
เนี่ย
ลงมาไม่ไม่มีปืนสักคนนะบอกเลย
ปีพกไอ้ที่ เอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เฮ้ย อ้าวกูขึ้นแล้ว
ไปแล้วออกไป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 เล่นด้วยกันไม่ได้แล้วออกไป
จริงเหรอวะ
เนี่ยกดไม่ได้แล้วไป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 ออกไปก่อนเดี๋ยวเอาพวกนี้ขึ้นไดมอนด์ก่อน